อย่าเมานะ
โอเค
พี่เมาแล้วพี่เอาคืน เมาแล้วหลับพี่อะ
ล่าสุดนี่ถ่ายรูปให้เขาต่อยกันนะเราอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
หนัก
หนักใจ
หนักถ้วย
ปวดแขนนิดหน่อย ปวดแขนนิดหน่อย
ให้ยกคนเดียวได้ไหม
ได้
ลองที่ลอง ไอ้ยะ
ใหญ่กว่านี้ก็ถือมาแล้ว
<laughs>
<laughs>
โอเค
สัญญาณด้วยนะไปตอนไหนอ่ะ
บอกด้วยนะ
เดี๋ยวเขาบอกให้
โน่น กล้องโน้นมีกล้องโน้นเห็นป่ะจิ๊ก ของลูกบอลนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วเดี๋ยวจะให้รอดไป
กล้ามเริ่มมา
เพลงมาละ แต่ยัง
ยัง รอจุดพลุก่อนจุดพลุแล้วเดิน
มีพูดด้วยเหรอ
ใหญ่โต
ปัง
เริ่มยัง
ย่อย่อ
เอาครับเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายครับการแข่งขัน Singha Friday League ลีกวันศุกร์ครับสนามบอลวิวครับ และคู่สุดท้ายประจำค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม นี่ครับก็เป็นการพบกันระหว่างแชมเปี้ยนครับทางด้านทีมกำนันเนส พบกับทางด้านของ OFC พลังยูไนเต็ดครับ
อันนี้เตะกี่ทีมเนี่ย เอานะไปแล้วนะ3 2เสียงเข้าเสียงเข้าด้วยมา
เอาครับ
เปลี่ยนนักกีฬาตรงมาลบ
นี่มาแล้วก็มาถึงทุกวันที่ท่านรอคอย วันปิดลีกการแข่งขัน ฟุตบอล
เหนื่อยมาก เดินแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว
พี่ถ้วยไว้ไหน
ตอนนี้แหละเดี๋ยวหยิบเอง